สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Yant_Chanel นะครับ วันนี้จะมาแบกดันครับมามาช่วยพี่เขาลงดันหน่อยๆ แกอยากได้พระตื่นเดี๋ยวทำพระตื่นสักหน่อย ยังไงเราก็เริ่มกันเลยเดี๋ยวผมซื้อตั๋วแป๊บ ยังไงพี่ซื้อตั๋วก่อน ดันพระ เนี่ยยามพี่ว่างๆพี่ก็มาเบรกอะไร ลงดันใครจะช่วยให้พี่ช่วยเบรกก็บอกได้นะ พร้อมละไปเลย ไปละ เมื่อกี้แบกพี่เขาไปรอบถึงแล้วไม่ได้อัดคลิปไว้ ก็เลยมาอัดรอบนี้ พาพี่แกมาช่วยแบกพระแล้วก็แกก็พาลูกแกมาด้วย อุปกรณ์ที่พี่ใช้แบกนี่คือใช้เคียวอย่างเดียว รู้สึกว่าเคียวนี่จะทำเวลาได้ไวเร็วกว่า ในช่วงลงดัน ถ้าเป็นหมัดอะไรนี่ mastery พี่จะไม่ตันน่าจะ ช้ากว่านี้ ต้องทำแข่งกับเวลาด้วยแล้วก็ระวังตายด้วยเพราะว่าดันพระนี่ มอนมันโหด ต้องรีบทำเวลาหน่อย ใครที่มาถามเลขอะไรในคลิปพี่ถ้าไม่มีโอกาส ถ้าได้เจอเดี๋ยวพี่ ถ้าพี่มีอยู่ในตัวนะเดี๋ยวพี่จะให้เลข แต่ตอนนี้มีผลพระอยู่ ผลพระมีตัวอยู่ใครจะแลกผลอะไรก็ได้ พี่เก็บเข้ากระเป๋าไว้ละ ส่วนใหญ่พี่จะสะสมผลไว้ เผื่อมีใครอยากได้เออใครอยากได้ก็ให้ไป ตอนนี้พี่เล่นในเซิร์ฟวีก็เลยมีแค่สามคน ถ้าใครอยากเล่นด้วย เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เซิร์ฟ วี ไอ พี ไว้ให้ ถ้ามาไม่เจอพี่ก็เจอพี่เขาหรืออะไรเนี่ย ไม่เจอพี่แกก็เจอลูกแก แต่ส่วนใหญ่พี่จะเข้ามาเล่นตอนเย็นๆสักประมาณหกโมง ลงดันพระต้องทำเวลานิดหน่อย ตอนนี้พี่กำลังสะสมสีฮาคิอยู่ ก็ว่าจะทำให้ครบสี ไปซื้อทีไรก็สีซ้ำกันหมด ตอนนี้ก็เหลือประมาณสองสามสีนี่แหละ ที่พี่ยังไม่มี ส่วนใหญ่ก็สีเชิญถ้วยในโลกสาม พี่ได้ไม่ครบ ยังได้มาสีเดียวอยู่ ที่ว่าเชิญถ้วยในโลกสามที่ว่าไอ้เป็นแป้นเหยียบๆนะ มอนไปแอบไปไหน อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงดันนี่เสียดายคาคิสังเกตใช้ไม่ได้ มองไม่เห็นมอน บางครั้งมอนชอบหลบชอบแอบ มอนตัวเนียนนี่ก็ ชอบใช้ skill ระเบิด เจอหลายๆตัวนี่ก็ตายได้เหมือนกัน ดันนี้แค่บอสบอสนี่ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ถ้าเจอนีนเนี่ยหลายๆตัวเนี่ย ลุมกันนี่ทีเดียวตายได้เลย เราต้องฆ่านีนให้หมดก่อน หรือว่าใครลงกับเพื่อนอะไรก็ ให้เพื่อนช่วยล่อให้ แบ่งตีบอสด้วย แต่ถ้าถ้าบอสกับนีนรวมกันนี่ สองตัวนี่รวมกันนี่ตียากอยู่ แต่อย่างพี่มีเคียวพี่ก็ใช้เคียวตอดไปด้วย ไว้ตีระยะไกล เนี่ยตัวดีเลยแหละ พวกนีนเนี่ย มันชอบทำระเบิด ใช้ skill ระเบิด โดนใส่นี่ปิวทุกราย เอาละทีนี้เจอบอสละ เวลาเหลือเจ็ดนาทียี่สิบสอง เนี่ยตัวดีเลยตัวพวกเนี้ย ต้องรีบฆ่ามันก่อน เราก็กระโดดหนีบ้างก็ได้รอมันแตกให้หมด เอาให้มันมารวมกันเอาใช้ skill ทีเดียว ลากมันออก เนี่ยโดน ขนาดพี่เลเวลตันนะเลือดหายไปเป็นครึ่งละ มันมาเยอะเกิน เราต้องจัดการลูกน้องมันให้หมดก่อน แค่บอสตัวเดียวนี่ไม่เท่าไหร่ พี่จะจัดการตัวเล็กก่อน จัดการตัวเล็กให้หมดก่อน เดี๋ยวค่อยบวกกับบอส ต้องคอยดูลวดด้วยไม่งั้นตายได้เลยถึงเลเวลตันก็ตาม ลงดันดันนี้โหดอยู่แล้ว โอ้ skill ไม่โดนหลบก่อนหลบก่อนจะตาย อืมเกือบตาย อยู่กับลายตัวเกิน ไม่ไหวใช้เขียวลากไปก่อนเอาไม่ถึง รอเลือดเด้งสักหน่อยก่อน ตอนนี้ลูกกระจอกมันน่าจะเหลือประมาณสองตัว เดี๋ยวขอตอดเอาลูกกระจอกออกไปก่อน เอาละ มีคนล่อให้ละ แค่บอสนี่เล่นได้เลย ตายได้เลยนะลูกกระจอกเนียนตัวน้อยๆเนี่ย ต้อง save เลือดด้วยเราไม่ต้องรีบเกิน บางคนลงมานี่รีบเกินก็ ตายตายด่านสุดท้ายได้ เอาละเหลือแต่บอสละ ลุยเลยทีนี้ ลุยเลยเหลือแต่บอสละ ต้องคอยดูเลือดด้วยถ้าไม่ไหวก็ถอยก่อนถอยถอยแป๊บ กลัวมาเสียเที่ยว รอเลือดเด้งคืนนิดหน่อย ดันนี้เอาหลบก่อนหลบก่อน เดี๋ยวจะตายได้ รอเลขได้คืนสักห้าพันก่อน เดี๋ยวค่อยลงไปบวกใหม่ เวลายังเหลืออีกเยอะ หนีไปไหนละบอส เขียวลากไป เอาละ เนี่ยโดน skill ทีเดียวนี่ตายได้เลย เรียบร้อยละ จบเรียบร้อย จบเรียบร้อย จบเรียบร้อยแล้ว จบแล้วแล้วละช่วยลงดันอะไรเรียบร้อยแล้ว ดักพัก ผลพี่อเวกหมดเรียบร้อยแล้ว ยังไงใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Yant_Chanel ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับวันนี้ลงแค่นี้นะครับ